ถ้าใครลองได้ช่วยด้วยนะครับ อยู่วันนี้มันค่อนข้างเหงานิดนึงนะครับ มีแต่คนชูโทรศัพท์ใส่แต่ว่าไม่มีใครช่วยน้องเลยครับ ช่วยน้องได้ไหมครับ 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 ขอบคุณมากฝั่งนี้ช่วยน้องหน่อยนะครับ เต้นได้ไหมครับ เต้นได้ไหมครับ หนูเต้นได้ไหม ขึ้นมานี่เลย เอาลงมาเต้นให้ดูหน่อยเนาะ มีใครอยากมาเต้นบนนี้ไหมครับ มีใครอยากมาเต้นครับเอาหนูขึ้นมา หนูชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ อาลิ มาอาลิเต้นแรงๆแล้วลูก โอเค มีไหมครับ หนูมานี่เลย หนูชื่ออะไรคะ อ๋อชื่อเพราะมาก
เอาละสิเอาละสิพี่บิวกิ้นเรียกมาแล้วสาม
มา ช่วยเอามานี่หนูอยู่ตรงนี้ โอเคโอเค
โอ้โหมาอีกสองมาอีกสองครับ
มานี้
อ๋อนี่
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ เพลงนี้ชื่อว่า Mr. Everything นะครับ
มา เฮ้ย ใครเต้นได้เต้นเออ
เต้นแรงๆนะ
มาเฮ้ย
รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอ ขนาดไหน ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอ คิดเอาว่าโอ้โหไม่มีใครเต้นเลย ฉันใกล้เธอที่ไรแทบหยุดหายใจ ทุกที ไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง และคนนั้นก็คือฉัน นี่ไงไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว อยากจะแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงคืนมา ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ Mr. ช่วยนะครับ Mr. Everything Mr. Mr.
ขอบคุณมากครับ หันหลังครับ จะเช้าจะสายบ่ายหรือเย็นหรือตอนไหน จะมีอะไรเรียกฉันเลยจะไปหา ฉันพร้อมจะ stand by ทุกเวลาเมื่อไรที่เธอ นั้นมีปัญหาไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง และคนนั้นอย่าคิด อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำนั้นจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ หนูขยันสุดเลยเนี่ยเก่งมาก หนูเครียดอะไรปะเนี่ย อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำนั้นจะพอเป็นไปได้ไหม แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ Mr. Mr. Everything Mr. Mr. Everything หนูให้ความร่วมมือดีสุดเลย ขอจับมือทีนึง เก่งมากขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมขอจับมือหน่อย ขอจับมือ